ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาทำองุ่นไซมัสแคสดองโซดานะคะ เริ่มแรกเราซื้อองุ่นไซมัสแคสจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ269 บาทค่ะ1พวง 1 กิโลเนาะอ่ะเราก็มาเตรียมกันเลยค่ะ น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะสำหรับล้างองุ่น ค่ะจากนั้นเราก็มาแกะองุ่นใส่ลงไปในน้ำกันนะคะ ค่ะเราแกะองุ่นใส่ลงไปในน้ำหมดแล้วนะคะ ทีนี้เบกกิ้งโซดาด้านก้นเนี่ยเรายังไม่ได้คนนะคะ ตอนนี้เราก็คนเลยค่ะ คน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 ให้ละลายดีนะคะแล้วจากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ 15-20 นาที